โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเจโต้นะครับทุกคนวันนี้เราก็นี่เลย เราจะมากินอาหารสิงโตนะทุกคนนะมันจริงหรือเปล่า นั่นแหละแต่ผมวันนี้ผมก็จะมากิน ซอยจุนะทุกคน เนี่ย เป็นเนื้อวากิว ฝุ่นดิ <laughs> วากิวมาสั่น <laughs> เออนั่นแหละทุกคนเนื้อสดๆเลยนะวันนี้ ผมจะมากินซอยจุนะทุกคน ก็ มีแค่นี้แหละ <coughs> ไม่กินเยอะเขาบอกว่ากินของดิบมันไม่ดีต่อร่างกายเออมันไม่ดีต่อสุขภาพเออนั่นแหละมันไม่ดีมันไม่ดีมันไม่ดีแต่มันอะไรที่อร่อยนะทุกคนอืมก็กินแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะกินไม่หมดแต่คนโอเคแล้วก็มีข้าวเหนียวด้วย นี่ข้าวเหนียวมีแค่นี้แหละ แม่นึ่งไว้ให้เมื่อเช้านี้แต่ว่าน้องผมตื่นมามันซัดเกือบหมดพอดีเดินไปเจอพอดีเมื่อเช้ากำลังกินข้าวอยู่ <laughs> ก็เลย บอกมันเหลือข้าวไปเหลือแค่แค่มันเหลือแค่นี้เดียวแค่นี้แหละ เออดูดิ โคตรมึน โอเคทุกคนเราก็กินซอยจุกันทุกคนวันนี้เราจะมาซอยจุแบบอืมซอยเนื้อนะจุเนื้อนะเครื่องในมันไม่มีไว้ทุกคนคือซื้อมันไม่มีเครื่องในมีตับแค่เนี้ย สองสามสี่ชิ้นมีตับแค่นี้อะไรมันไม่มีแหมผมไปซื้อสวยโพดผมซื้อเนื้อสวย เออสวยเออไปซื้อสายนั่นแหละซื้อสายโพดแล้วทีนี้มันก็เลยของหมด ได้แค่เนื้อได้แต่เนื้อมา ไม่ใช่เนื้อมาที่เนื้อวัวนี่ได้แต่เนื้อวัวนะทุกคนนะเครื่องในมันไม่มีเออแค่นั้นแหละ ก็โอเคเราก็มาเริ่มกินกันเลย มีเนื้อสดๆเลยนะทุกคน อืมคุณอะ เกือบเท่าหน้าเลยนะคนเออโอเคเราก็มาเริ่มกินกันเลยแต่ก่อนอื่นมันต้องมีน้ำเว้ย นี่กินน้ำแข็งเล่นเคี้ยวน้ำแข็งเลย อืม อืมหามเนี่ยโอเค ก่อนเราไม่ต้องมีน้ำเรากินน้ำขอกินน้ำก่อนแล้วกันทุกคนอืม ข้ามไปเขาว่า เช็ดแก้วคน เนื้อที่ผมไม่ได้ไปซื้ออยู่เขียงนะทุกคนไม่ได้ไปซื้อตรงที่เขาฆ่านะ ผมซื้อตามรถที่เขามาขายไหม ผมไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนผมซื้อตามรถแล้วทีนี้เมื่อเช้าที่ผมยังไม่ ออกจากห้องผมนั่งนอนอยู่ในห้องเมื่อเช้าแม่เรียกต้องเต้งต้องเต้ง รถเรือมาแล้ววะท่านมันขี่ผ่านหน้าบ้านไปบู๊ไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามเมื่อเช้านี่ หาไหมล่ะซื้อเนื้อ ผมอุตส่าห์ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปเมื่อเช้านี่ได้มาแค่นี้ไหม ไม่คุ้มเลยโอเคทุกคนเราก็ มาเริ่มกินกันเลย คำแรก คำนี้เขาว่าเขาเรียกว่าชูชิใช่ไหมชูชิ ชูชิชูชิอีสาน เนื้อห่อข้าว หืม หืม โอ้แซ่บเลยว่ะ หืม ตับนู่น หืม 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 แซ่บไหม อร่อยมากเลยคนอู้เขาติดมือไหม หืม หืม อร่อยมากเลยอ่ะ หืม แซ่บเลยว่ะ หืม โอ้ หัก หักหลายไม่ลองหักหลาย อ่าก็สำหรับคนที่ ไม่ทานดิบนะทุกคนนะก็ ไปลองชิมดู อร่อย โอ้ my god ตับมันหวาน ก็ได้ อย่างนี้แบบขมๆอ่ะ ผักหอมยังไม่กินนะ เอามาเฉยๆเอามาพอมันคืออ่ะ อืมนั่นแหละ แซ่บไหม สุดยอดเลยอ่ะ แต่คำดู เสียทีเดียวไม่มีสามสิบกีบอ่ะนะไม่มีผ้าขี้ริ้วไหม เครื่องในไม่มีเลย อุตส่าห์ขี่รถตามไปซื้อเมื่อเช้าไหมขี่มอเตอร์ไซค์ตามไหม ไปถึงแม่งเครื่องในไม่มีหมดวะท่านโอ้เซ็งเลย ได้แต่เนื้อ จากอะไรบุ๊ อืม อีกคำมีคำก็เหมือนเดิมไหม แซ่บดีจ้ะ ใครที่ไม่กล้ากินก็ต้องลองเนาะ ใครที่ไม่กล้ากินนะทุกคน จะลองดูจะรู้ อืมเดี๋ยวก็รู้เองลองดูแล้วก็รู้ ผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย แต่สำหรับผมอ่ะ อืมนั่นแหละ ข้ามไป ก็ได้ โอเคทุกคนโอ้ข้าวก็จะหมดแล้วแม่ ดูดูดูบึงดูดูนะ ข้าวติดมือแม่ จักอีหยังบัว โอเคทุกคนก็เมื่อกี้นี่แม่งก็กล้องตัวใหญ่แบตหมดนะต้องได้มาใช้ตัวเล็กแม่งคนละอย่างกันเลยโอ้เซ็งไอตัวเล็กแบตก็จะหมดอีกนิดเดียวอีกทีเดียวชีวิตกูเอออะไรบุโอเคทุกคนเริ่มกินกันต่อแบตจะหมดแล้วแหม ไม่รู้จะอีกนานเท่าไหร่เลย เซ็งเลยโอ้ยกล้องเพิ่งชาร์จแบตเมื่อวานแบตหมดเชยไหม เซ็งว่ะเอาเพื่อนต่อกันเลย แบตก็หมดข้าวก็หมดแบตก็หมดพร้อมกันเลยทีเดียวดีบ่คักบ่ชีวิต นี่ โอเคคนดู ชูชีคำใหญ่ ต่อเลย หืม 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 อร่อยมากเลยไหม กล้องแม่งก็แบตหมดเรื่องเลยว่ะ หืม หืม รีบกินกันทุกคน เดี๋ยวกล้องแบตตัวนี้จะหมดอีกว่ะ เซ็งเลยแหมโอ้ อืมเอาค่ากด จากยัง เอาเจ้าก่อน โคตรได้
Oh no!
โอ้เผ็ดเลยว่ะ ตอนแรกกินคือไม่เผ็ดว่ะเจ๋วไหมแล้วนี่แม่งเผ็ดเฉย เอาต่อคุณต่อ อืม หืม เออไม่ดีกว่า ข้าวกับบะหมี่กินโอ้ หืม เผ็ดไหม อยู่ดีเผ็ดเฉยเลยว่ะ เอ้าขาดด้วย ว่าจะทำให้เป็นรูตรงกลางไหมมันขาดไหม ทุกคนหนาวไหม บ้านบ้านบ้าน <coughs> ทุกคนหนาวไหม อยู่บ้านผมแม่งหนาวเฉยอยู่ดีก็หนาวไหม หนองคายไหมหนาวเฉยไหม ที่อื่นไม่รู้หนาวไหมแต่อยู่นี่แม่งอยู่ทีก็หนาวไหม เป็นเหมือนกันหรือเปล่าวะ อยู่ซื่อก็หนาวไหมโอ้เซ็งเลย ชิ้นสุดท้ายพอละเหลือไว้สองชิ้น ถ้ากินหมดเดี๋ยวมันจะ หมดนะแบบเหลือไว้จะติดนี่ชิ้นสองชิ้นนะไม่อยากกินหมด เดี๋ยวกินหมดก็แบบเออเยอะแบบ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  ไม่กินหมดดีกว่าพอเหลือสองชิ้นนี้เหลือไว้ นี่สุดท้าย คลายแม็กเลย ชิ้นบักใหญ่ ดูน้ำจิ้มแม่งก็จะหมดด้วย คลายแม็กสุดท้ายเลยทุกคน ชิ้นใหญ่ๆนี่นะ กินหมดทั้งแล้วนี่ทั้งทั้งทั้งเนื้อนี่นะนี่ เนื้อชิ้นหนึ่งนี่ใหญ่ๆนี่กับน้ำจิ้มนี่ในถ้วยนี่นะ คลายแม็กเลย ต้องกดไลค์แล้วล่ะกดไลค์คลิปนี้ผมด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วย เอาเลย กดไลค์นะไม่กดไลค์ผมไม่กินนะอืม กดหรือยังนี่กดนะต้องไม่กดนี่ เพื่อคนดูเลยนะ ชิ้นนี้เพื่อคนดูเลยนะท้ายท้ายท้ายและท้ายสุดโอเค กินเลย หมดละ ข้ามไป โคตรได้ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ซอยจุนะ อืม กล้องก็หมดแบต กล้องตัวใหญ่แบตก็หมด แล้วไม่ใช่กล้องตัวเล็กอีก ต้องได้แบตก็จะหมดอีกนี่ ก็เลยต้องรีบกิน ไม่มีอะไรสมประกอบสักอย่างเลยผมอ่ะ อืม น่าสงสารไหมทุกคนว่า โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละนะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลากันก่อน บ๊ายบาย